แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสียครับ <laughs> ไม่ขึ้นแล้ว ห่วยแตกกว่าไฟล์แรกอีกเนี่ยอันนี้ไฟล์แรก ไฟล์ที่สองนี่ไม่ขึ้นเลย <laughs> ขึ้นแต่ตรงฐานนะ ผมก็เลยเอาไฟล์แรกมา แต่คราวนี้ฉายแสง9องค์เลย เพราะว่าผมว่าได้แหละแต่ว่าพลาดไงเพราะฟิล์มผมเก่าแล้วไง ฟิล์มเก่าแล้วก็ไอตัวฟิล์มเครื่องก็ เก่า <laughs> ดูตัวฟิล์มเครื่องผม ก็ยังมีรอยมีอากาศเนี่ย ต้องรีบครอบเดี๋ยวฝุ่น ตอนนี้ผม อบลมกันนะ แต่ว่าตากลมให้แห้งไง โอเคครับอีกสักพักหนึ่งครับตากให้แห้ง ล้าง เสียก็ล้างแล้วก็ทำใหม่ โอ้แต่ถ้าเกิดเป็น เรซินตัวธรรมดาที่ไม่ล้างน้ำเหม็นอึ่งเลยล้างทีก็เหม็นที ดีแล้วใช้เรซินล้างน้ำนะเพราะน้ำมันมีใช้ตลอดเนี่ยล้างได้จนกว่าเราจะพอใจอ่ะ นี่ไอตัวเรซินธรรมดาแม่ง TPU แม่งกระปุกแม่ง99ขวดแม่งแค่เนี้ย ล้างไม่ทันใจเลยหมดละ นี่เรซินล้างน้ำมันดีสุดละ สำหรับคนจนนะไม่มีตัวคนซื้อ TPU เดี๋ยวมีตังค์ซื้อเรซินพืชมาใช้อะ ต้องดูแลสุขภาพเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวคอย9องค์คราวนี้9องค์ ต้องได้สักองค์สิวะ <laughs> ถ้าเกิดแต่องค์พ่อนี่10องค์ขึ้น มาทุกองค์เลย ดูองค์พ่อ โอ้องค์พ่อ10องค์ขึ้นมาหมดเลยแล้วสมบูรณ์ทุกองค์เนี่ยองค์พ่อพอช่างเนี่ย ใครอยากบูชาอยู่ที่399นะครับค่าบูชาครับ ผมจะห่อให้อย่างดีเลยนะครับ ไปเร็วเดี๋ยวมาดูงานกันอบลมก่อน ต้องขึ้นมาสักองค์เดียว แต่งานพวกนี้ก็ต้องมีพลาดมีเสียอยู่แล้วครับ ก็ทำทีเดียวก็คงไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันโอ้ยผมก็เพิ่งตื่นมาโอ้ไม่ขึ้นอีก มาขับเลยเห็นนอนต่อ เนี่ยถ้าเกิดคุณสั่งงานใหญ่แล้ว เสียครั้งหนึ่งโอ้โหเรซิน ที่ผมต้องคิด ต้องเผื่อถึงค่าอุปกรณ์ล่วงหน้าที่เสียอีกอะ แต่งานมักจะเสียตลอดนะเพราะเราต้องปรับไฟล์อะไรเงี้ยปรับเครื่องปรับขนาดปรับแสง เรซินอีกโอ เคครับไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูกัน9องค์จะขึ้นกี่องค์หรือไม่ขึ้นเลย เราก็ไม่เก่งครับไม่ดีสุดครับไปแล้วอยู่ส่วนหักข้าวเหนียวข้าวหอมนุ่มดีครับมากินข้าวมันด้วยที่บ้านนะครับ อันนี้คือดีลูกพ่อขึ้นสักองค์นะพ่อจะไปงานอื่นแล้วลูก ไปแล้วครับสนใจองค์พ่อติดต่อมานะครับ หยุดแล้ว เคลียร์คอมต่อ